ช่วงนี้นะครับใครรับเพจเนาะอ่ามันก็จะติดขึ้นเป็นเมลอะครับ คือรับปุ๊บขึ้นเมลปุ๊บนะครับผมเป็นเมลมั่วนะครับ ไม่ใช่เมลเฟซด้วยนะครับ ซึ่งทำให้รับเพจและยิงแอดกันไม่ได้นะครับผม อ่ามาดูวิธีแก้นะครับว่าทำยังไงนะอันดับแรกนะครับให้ไปที่นะครับกระเป๋าบัญชีแล้วกดเลือกอสร้างแฟ้มนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ อะไรก็ได้ครับผม นะฮะสร้างแฟ้มนี่คือสร้าง บี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับใส่อีเมลนะครับ ขอเป็นอีเมลนะครับที่ใช้งานได้นะครับ รับ โอ ที พี ได้นะครับ กดถัดไปเลย ก็กดข้าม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 ไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับไปที่ตั้งค่าธุรกิจนะครับผม เราจะเจอนะครับกระเป๋า บี เอ็ม กระเป๋า Business ใหม่ที่เราสร้างนะครับผมอ่า แล้วทำยังไงต่อนะครับ ให้มาที่เพจนะครับที่เราต้องการจะเอาโยนไปให้อีกเฟซหนึ่งนะครับ คือถ้าเกิดมันโยนอ่ะเฟซ to เฟซไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาเข้า บี เอ็ม นะครับ แล้วก็โยนจาก บี เอ็ม ไปนะครับผม อ่า มันน่าจะบั๊กนะครับช่วงนี้นะ อ่า โอเค พอที่มาที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ให้ไปที่เพจนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับผม กดเพิ่ม ให้เลือกเป็นขอสิทธิ์นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ก๊อปลิงก์เพจใส่นะครับ กดติ๊กให้หมดเลยนะครับผม กดยืนยันนะครับ อ่า โอเค อันนี้ อันนี้คือเฟซที่มีเพจก็มันก็จะส่งเข้าเมลปกตินะครับ ไม่มีปัญหา เราก็แค่เอารหัสจากเมลนะครับ มากรอกแค่นั้นเอง โอเค พอได้รหัสแล้วก็กรอกนะครับผม โอเค กด ยืนยันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ เพจก็จะเข้ามาที่ บี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ เราจะเพิ่มให้กับเฟซอื่นให้เรากด ที่เพิ่มผู้คนนะครับ เดี๋ยวให้กดตรงคำว่าเพิ่มคนนะครับ เพิ่มบุคคลนะครับ พอกดเพิ่มบุคคลแล้วเนี่ยนะครับผม อ่า ก็จะต้องใส่อีเมลนะครับของเฟซที่เราจะโยนไปนะครับ ก๊อปเมลมาเลย พอเราเอาเมลมาแล้วเนี่ยครับ ให้เรากดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็กดจัดการติ๊กให้หมดเลยนะครับผม เลือกสินทรัพย์นะครับก็คือเพจนะ โอเค กดติ๊กให้หมดอีกทีนึงนะครับ กดถัดไป แล้วก็ส่งคำเชิญนะครับ พอส่งคำเชิญแล้วเนี่ยนะครับผม เมลของเฟซที่เราจะโยนไปเนี่ยนะครับ ต้องเข้าไปรับนะครับจากเมลนะอ่า เราเข้าไปที่เมลที่เราโยนเพจไปเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับ มันก็จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เชิญคุณเข้าร่วม portfolio นะครับ ให้เรากดดูคำเชิญนะครับผม พอเรากดดูคำเชิญแล้วเนี่ยนะครับ นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับผม โอเค แล้วเราให้ให้เราพิมพ์ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กด next กดดำเนินการต่อนะครับ แค่นี้ นี่คือเข้าสู่ บี เอ็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ กด refresh หน้าเฟซนะครับ ก็จะเจอเพจนะครับผม ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม